สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงมา ปลูกกล้วยจ้ะ กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่กว่าพ่อใหญ่ใส่ละ
โอ้ยาว
พันธุ์นี้มัน ขายง่ายพี่น้อง เฮ็ดกล้วยสาบก็ได้ห่อข้าวต้มก็ดี กินก็แซ่บจ้ะ สวนนี้สิมักอนุรักษ์พันธุ์พื้นบ้านไว้พี่น้อง แยกหน่อกล้วย ขุดยากบ่พ่อใหญ่ใส่ หลายแฮง หน่อกล้วยก็ได้ เสียไปลงหมองที่ถมใหม่พี่น้องสิวางกล้วยไว้ก่อน ห่างๆไว้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ใส่แล้วขุดหน่อกล้วยสิพาเบิ่ง บักลิ้นจี่อัปเดตบักลิ้นจี่ก่อนพี่น้อง ว่าแม่นเกือบสองเดือนแล้วบ่สิปลูกมา
โอ้
บ่ได้จ้อย
เส้นละห้าก่อน
มันอยู่เลิกโพด หากมันมีอยู่นอหนึ่งอยู่เด่น
โอ้ย เจ้า
นี่จ้ะ แตกใบ แตกยอดใหม่แล้วหากอันหากมันเดินดีแล้วพี่น้อง งามแฮง ทุกต้นเลยจ้ะ ต้นพันธุ์เพิ่นดีอยู่ ปีหน้าอาจสิได้ ชมผลผลิตก็ได้พี่น้อง ปลูกไว้ หาต้นจ้ะ หาต้นซื้อมาเก้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง สั่งมาในเพจในเฟซบุ๊กนั่นแหละ รวมค่าส่งแล้วเก้าร้อยห้าสิบ แทงยอดหากเดินดี แต่กิ่งใหม่จากนี่พี่น้อง มี หนอนมีบ่ง มีแมลงมากวนอยู่เด้พี่น้องนี่ ก็มี วิธีแก้อยู่จ้ะ ตามสูตรของพ่อใหญ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อในสวนนี่เฮ็ดที่เราเฮ็ด เราใส่ใบก่อนสีใบก่อนสีม่วงเด้อจ้ะ สีอื่นบ่ได้ต้นไม้สิตาย ใส่แต่สีม่วงจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่ง แตกใบอ่อนๆมายังสีแมงมากขนาดได้นี่ คันบ่สีดนี่บ่ได้ กินจ้ะ ใส่สีม่วงอย่างเดียว สีดพ่นยามใดก็ได้บ่พ่อใหญ่ใส่
อิหยัง
ใบก่อนเฮาสีม่วงไหมเวลาเฮาสีมาสีดแม่ง
ฉีดยาม เช้าเช้า แดดบ่ต้องแดด
เออ
แต่แดดจัดจัดอย่าไปฉีด
ฉีดช่วงเช้าๆเด้อพี่น้องกับช่วงแลงก็ได้ ช่วงแดดๆกลางเว้นยาฉีดแล้ววะ นี่ มันมาเจาะอีกแล้วนี่
เบิดฤทธิ์เหรอที่
เออ ต้องฉีดให้เรื่อยๆพี่น้อง นี่เด้
เบิดฤทธิ์คราวเดียว
เออต้นน้อยๆนี่
ไปก่อน
มีบ่อยู่เถียง
อยู่แท่งน้ำ
บัดยามสิเมื่อจังมาฉีด มาหอดแล้วก็ย่างเบิ่งบักพร้าวทุกต้นพี่น้องหัน บักพร้าวก็มีแนวกวนหลายขนาดเลยปูต้นหนึ่งกำลังสิแตกยอดคือกัน บักพร้าวก็ด้วงบักพร้าวแล้วพี่น้อง เป็นโตดำเลยว่าหัน ได้กี่ต้น สองสามต้น ถ้าขุดปลูกฝังเลิกหลายมันก็เป็นแนวนี้ล่ะ ขุดเอานอมันยาก ต้องปลูกแบบนั่งแทนแล้วก็เอาดินเขา เดี๋ยวเบิ่งบักเงาะนำก่อนพี่น้อง
แล้วมันขึ้นพูนมันก็ เดี๋ยวมันสิเอาออกมา
เอาหุ่นมาหุ่นให้ข้ากับว่าท่านแล้วอยู่แดดคักหลาย เฮ็ดแต่เทื่อละเล็กละหน่อยก็แล่นเขาห่ม บักเงาะ มีทุน่านี่ก็อายุครบปีแล้วจ้ะนี่ เป็นโรคใบไหมพี่น้อง เพิ่นว่าเพียไฟไล่แดงมากิน ถามสวนอันแม่ท้องอานเพิ่นเว้าให้ฟัง บ่แม่นมันขาดน้ำดอกเพิ่นว่ามันเป็นน้ำโรค เพียไฟไล่แดง ก็ไป ปรึกษาร้านเกษตรเพิ่นเพิ่นสิจัดยาให้พี่น้องมาฉีด นี่แตกยอดออกใหม่แล้ว พี่น้องเฮาอยากปลูกก็เบิ่งต้นพันธุ์นำเฟซบุ๊กก็ได้เด้อจ้ะนำเพจเพิ่นลงขายนั่นล่ะ นี่ก็สั่งมานำเพจนั่นล่ะจ้ะ ราคาก็สูสีกันล่ะกับตลาดนัดถ้าผู้ใดบ่อยากไปตลาดนัดก็ มันหน้าฝนแล้วนะพี่น้องใกล้สิหน้าฝนแล้ว ก็พอซื้อมาปลูกอยู่ดอก น้ำขางเฮือนเฮาต้นหนึ่งสองต้นพอได้กิน ปลูกไสก็ได้กินเพิ่นว่าบักเงาะ แต่ว่าต้องมีน้ำหดให้ นี่จ้ะ ก็บ่ได้ฉีดอิหยังให้ดอกพี่น้องใบใหม่ก็ได้ รอให้เพิ่นแตกออกใหม่แตกยอดใหม่ รดน้ำให้ตลอดคือกันจ้ะช่วงนี้ ช่วงแล้ง ช่วงหน้าฝนก็สิปะ ช่วงใดฝนตกเราก็เบิ่งดินเราล่ะพี่น้อง บักเงาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกต้นเจ็ดต้น บักไฟ มีผู้มาเกี่ยวหญ้าในสวนออกให้พร้อมดีแฮง ซุ่มแล้วบ่เปลี่ยนน้ำอีกก่อน ถ้าหดซุมื้อมันก็บ่ได้อันนี้หด หดโดนปานใดดอกมันซุ่ม
คือมื้อจะยังมาหด
อืม เมื่อวานก็มาหดอยู่ ถ้าได้ลงมาก็เปิดหดไว้เลยนะเพราะว่าเพิ่นมักน้ำอยู่แล้วขาว ใหญ่ไวอยู่พี่น้องนี่ แตกตาขึ้นเรื่อยอยู่แต่ว่าแมงเจาะขนาดเลย เพิ่นใส่แล้วเบิ่งสองอย่างเบิ่งทุกต้น เบิ่งน้ำกาบน้ำอันนี้มัน มันเจาะ ลูกน้องหลายเนาะมาเกี่ยวหญ้าก็ได้
หลายโพด
<laughs>
มักลงเล่นน้ำก็ต้องนั่น
บ่ แถวนี้ก่อน พี่แต่ว่าบ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟล่ะพี่น้อง ลงทุนอิโซลาร์เซลล์ ลงทุนหลายอยู่ เทื่อแรกแต่ว่าก็บ่ได้มาปวดหัวนำค่าไฟรายเดือน หดโดนปานใดก็หดได้ว่าแต่มีแดด เราก็ใส่ซ้ำเมิดแล้วพี่น้องดูดขึ้นแท่งแล้วก็ปล่อยลงมามันก็ดันมา ไปทั่วสวนเลยจ้ะพื้นที่หาไร กะโหดบักพร้าวก็ได้เทื่อละสองแถวพี่น้อง ถ้าเปิดหลายแถวแล้วมันก็บ่แห้ง เปิดสองแถวทั้งนี้ไว้แล้วก็ข้อยก็ไปเปิดโหดหมากทั้งนั้นนำแน่ โหดคานำ นี่ แห้งใหญ่ขึ้นแห้งต้องมาดูแลซุมื้อได้พี่น้องก่อนสันมันตาย ตายนี่จากเฮาอีหลี บักพร้าวนี่มีแนวเจาะมัน ใส่ลูกเม้นจ้ะ มาวางไว้น้ำ กาบใบมัน เน็บไว้ให้มันเหม็น ปีหน้าสิออกดอกอยู่บ่จักต้นใหญ่ๆนี่ ก็บ่ได้แต่งให้ดอกพี่น้อง ลังเห็นเบิ่งในหลายๆสองเพิ่นว่ากรีดอันนี้มันออกมันจังสิต้นเตี้ย ก็บ่ได้กรีดลองเบิ่งเพิ่นใส่แล้วเฮ็ดแบบธรรมศาสตร์เลย เดี๋ยวไปปลูกกล้วยกันจ้ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะ ดีมีผู้มาทำความสะอาดสวนให้พร้อม <laughs> งัวจักโตแล้วพี่นาง สองโต คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้ะ